ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับทีม หกร้อย X Battle Pass ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเท่านั้นเองครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ Battle Pass เนี่ยมาแล้วเรียบร้อยด้วยครับผมนะมาไม่พอครับโปรโมชั่นคูณสองมาอีกแล้วครับนี่ครับผมเติมมาเรียบร้อยครับผมนะอีกหกร้อยบาทครับผมเท่ากับว่า ไอ ดี นี้ทุกคนเติมไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วผมบอกเลยว่าแหมแป๊บเดียวเติมพันสองแล้วนะทุกคนครับแล้วก็นี่ครับพอมันมีคูณสองใช่ไหมครับทำให้ FC ผมเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน FC คือ FC แบบเยอะมากๆครับผมนะแล้วก็ซีรีส์นี้อย่างที่เราพูดไปครับผมใครยังไม่เคยดูครับผมนะย้อนกลับไปดู อี พี แรกนะอันนี้ อี พี สองครับเราจะใช้ FC ประจำเดือนเนี่ยให้หมดเลยครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่แบบน่าซื้อหรือน่าลองก็อาจจะเก็บไว้นะครับในเดือนถัดไปนะครับซึ่งเดือนนี้มีอะไรให้น่าสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะครับอันดับแรกครับผมนะเรามาเริ่มต้นจาก Battle Pass กันก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อ Battle Pass ก่อนเลยทุกคนครับมานะครับปกติถ้าเกิดว่าไม่มีคูณสองใช่ไหมครับเราจะซื้อได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็คือตัวพรีเมียมนะครับแต่มันคูณเข้าไปอีกทุกคนครับเพราะฉะนั้นครับเหมือนเดิมเลยทุกคนครับเหมือน อี พี ที่แล้วเลยครับซื้อตัวนี้นะครับไม่พอครับได้ซื้อตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผมนะซื้อมาอีกคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับแล้วประเด็นคือ FC เนี่ยยังเหลือนะ ห้าหมื่นสองพัน ครับผมนะณตอนนี้มีกิจกรรม Fun with Friends เข้ามานะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวรอให้เล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเติมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมเก็บไว้ซื้อในรอบหน้าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะเติมอีกหกร้อยบาทนะครับ budget ที่ใช้ในแต่ละเดือนจะอยู่ที่หกร้อยบาทถ้าเติมทันคูณสองหรือว่ามีช่วงโปรโมชั่นคูณสองเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก่อนเราจะไปลุย Battle Pass ครับผมเหมือนเดิมครับเราต้องมาเริ่มจากกิจกรรมสายฟรีกันก่อนคุณผู้ชมครับมาคลิปนี้ผม on มาประมาณสิบสองวันนะครับที่ผมต้อง on แค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาครอบครัวไปพักผ่อนที่ระยองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบอัดคลิปหน่อยด้วยครับมา วันนี้วันที่สิบสองมีโปรโมชั่นตีบวกด้วยด้วยนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าได้ตีรับมานะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยทางด้านของสายฟรีกันก่อนทุกคนครับแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะทำทีมก่อนนะทุกคนอาจจะยังไม่ใช่ตัวที่เราแบบ mark ไว้ว่าเฮ้ยมันตัวแพงๆอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะพยายามจัดให้มันได้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่มันแบบเล่นได้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวให้ดูทุกคนครับเนี่ยทีมมันประมาณนี้เลยทุกคนครับมูลค่าทีมเนี่ยประมาณ หมื่น เอ็ม เท่านั้นเองนะครับทีมที่ใช้เล่นแล้วก็มีคลีชาคลีชาเนี่ยสี่วันจะหมดแล้วนะฮะก็คือเอาการ์ดเช่ามาเล่นก่อนครับมีพาร์เมอร์นะฮะที่เหลือดูครับคุณผู้ชมครับมันแบบเล่นไม่ได้ผมไต่ขึ้นมาตอนนี้น่าจะ world class นะครับใช้ทีมนี้แหละทุกคนครับไต่แบบทุลักทุเลมากทุกคน ตอนนี้น่าจะ world class สามนะครับใจผมอยากจะไต่ขึ้นสัก challenger นะครับอย่างน้อยก็ให้มันได้แบบเวลา re-rank มันใกล้จะ re แล้วใช่ไหมถ้า re-rank เนี่ยให้มันได้เงินสักหมื่น M อะไรเงี้ยอย่างน้อยอ่ะหวังไว้ประมาณนั้นนะครับก็ ประมาณนี้ทุกคนครับส่วนใหญ่นักเตะมันบวกสามใช่ไหมที่จริงมันก็เล่นได้แหละทุกคนครับแต่มันต้องเน้นหน่อยอ่ะผมขี้เกียจมานั่งเน้นทุกเกมนึกออกไหมคุณผู้ชมครับ เอออยากเล่นแบบชิลๆอะไรเงี้ยไม่อยากมานั่งเน้นทุกเกมมันเหนื่อยนะครับอ่ะมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชิ้นน้อยหน่อยนะทุกคนครับสำหรับลอตเตอรี่ครับเพราะว่า on มาแค่สิบสองวันเท่านั้นนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะพาครอบครัวเนี่ยไปพักผ่อนที่ระยองเนาะเพราะฉะนั้นคลิปอาจจะไม่ได้ on ทุกวันนะผมตั้งอัพไว้ที่วันหนึ่งพักวันหนึ่งอะไรเงี้ยทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะคลิปน้อยหน่อยนะช่วงนี้ยังไงกราบขออภัยครับเดี๋ยวจะกลับมาช่วงวันที่ยี่สิบ นะครับแต่จะมีคลิปลงให้นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่อย่างที่บอกวันเว้นวันแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปเราครับแต่อยากพยายามอัพไปได้ทุกวันนะแต่ทำไว้ไม่ทันจริงๆนะครับอ่ะมามาต่อที่ บี พี ครับเรามีเงินเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สองแสนสี่หมื่น จากคลิปที่แล้ว นะครับคลิปนี้มาลุยกันต่อนะครับ ยังไม่หมดแค่สำหรับ บี พี แล้วก็ยังไม่รวมทางด้านของ Battle Pass ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะเริ่มประมาณสักถึงว่า สี่แสนอะ ผมว่ามีโอกาสนะ มีโอกาส สี่แสน อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับนะเบ็ดเสร็จได้มาทั้งหมด สองแสน กับ แปดหมื่น เอ็ม นะครับแล้วก็ตัวมีตัวที่มันลุ้นด้วยเนาะโอเคอีกห้าสิบหกชิ้นลุยครับ ถึงสองแปดห้าไหม ตอนนี้สองแปดหนึ่งครับโอเคไม่น่าถึงครับได้มาสองแปดหนึ่งนะครับ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม นะครับสำหรับ บี พี เริ่มต้นซีรีส์ตัวนี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่น่าจะเสียเงินเยอะที่สุดของเรานะฮะเพราะว่าตอนนี้เราเสียเงินเยอะสุดก็คือ สองพันเจ็ดร้อย บาท นะครับตัวซีซั่นสองกับซีซั่นสามนะเสียเงินเท่ากันเลย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะแต่ตัวเนี้ยดูทรงแล้วผมว่าน่าจะเสียเยอะนะครับ หลักพันมีสองตัวครับมีดิมิทรีปาเยตนะครับแล้วก็มีโอริเซ่ครับ อ่ะถือว่าได้อยู่ครับ หกพัน เลยนะตัวเนี้ยถือว่าแพงพอสมควรครับโหทรงผมอะไรเนี่ย <laughs> ทรงผมอะไรครับเนี่ยอู้พาเยตมีขายครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยนะ โอ้โหฟูฝรั่งเศสอย่างโหด ตอนนี้หลายๆตัวเริ่มมีการทยอยปล่อยแล้วเออเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องตัวที่ผมอยากได้ครับนะตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดในทีมน่าจะเป็นเปโดคุณผู้ชมครับแล้วก็เปโดเนี่ยล่าสุดมีคนขาย เจ็ดแสนถ้วน นะครับผมไม่แน่ใจว่าออกไปหรือยังนะฮะเปโดเดี๋ยวพามาดูก่อนครับเนี่ยเปโดปีอัพเป็นปีที่หายากมากๆโอ้โห มันปรับเป็น แปดเก้าห้า แล้วทุกคน ตอนแรกอะเจ็ดแสนถ้วนนะคุณผู้ชมครับมีคนขายเฉยแต่ผมไม่มี M อะ ไอ ดี เอ็ม มันยังไม่ถึงนู่นครับเสียดายมากครับ อ๋อตอนนี้ต่ำเป็นเจ็ดสามสามนะครับน่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า เนี่ยช่วงนี้ทุกคนนะประมาณเจ็ดแสนเนี่ยเจ็ดแสนสองเนี่ยเหมือนมีคนขายไปแบบนิดนึงอ่ะแล้วก็เหมือนราคาจะขึ้นนะ ที่จริงณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้หลายตัวเนี่ยเริ่มฟรีแล้วนะครับอย่างเอโต้อะไรที่เรา mark ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องนอกมันต้องอะไรครับทุกวันนี้มีปล่อยฟรีเกลื่อน นะครับร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองเนี่ยฟรีเยอะมากทุกคน ล่าสุดผมไปเห็นไอ้อองรี แอล เอ็น ไม่ต้องนอกกันแล้วทุกคนครับ ปล่อยฟรีแต่ M มัน M มันเยอะนะครับ มันก็จะมีแต่คนที่แบบมี M เยอะหน่อยที่แบบได้ซื้อเนาะ วันนี้คือเคลียร์การ์ดเร็วมากทุกคนครับ มาอีกร้อยห้าใบ เอ้ย มีมัทเทอุสด้วยนะครับ แต่ไม่ไม่ได้คาดหวังกันละนะครับ เปิดไปหลายดีมากๆเลยนะสำหรับมัทเทอุสเนี่ย อ่ามีไอคอนมาดริดด้วย เฮ้ยไอดีนี่ดองนานเหมือนกันนะเนี่ย เซตเนี้ยลุ้นหลักหมื่นทุกคนครับ มีไอคอน มีมัทเทอุสนะครับ มีลุ้นบวกแปดเดี๋ยวติ๊กกานาโชก่อนนะ เดี๋ยวตกใจกานาโชนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผมนะ อีกร้อยสี่ใบ ใบนี้ด้วยสำคัญมากนะครับหนึ่งร้อยสี่ใบ ผมเปิดเลยครับ ก่อนที่เราจะไปซัดทางด้านของ Battle Pass มาครับ มาดูครับ คลิปนี้ผมเสริมแน่ๆทุกคนครับ แต่เอาตัวที่มันแบบพอเล่นได้ไปก่อนนะครับ จะได้ลงแรงให้มันขึ้น Challenger แบบง่ายๆหน่อย นะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นค่อยมาอัปเกรดเหมือนตัวซีซั่นสองแล้วกันนะครับ ค่อยๆอัพไปทีละตำแหน่งอะไรเงี้ย จะได้ทำยาวๆนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เฮ้ยปี ไฟนะครับคุณผู้ชม ซี เอฟ เหรอ เฮ้ย ฟอรันเป้า ฟอรัน ฟอรัน ไอ้เชี่ยนึกว่าบวกห้า โอ้โห แล้วตัวนี้บวกเจ็ดซาลิบาครับ ถ้าแปดเนี่ย เป็นแสนครับ มาถึงวันปีแคปเนี่ยผมโอเคมากด้วยครับ เพราะปีแคปเนี่ยขายออกนะฮะ โอ้มาดริดผมได้ สองพัน คุณผู้ชม ใบนี้ได้บวกเจ็ดอ๋อ มันห้าถึงเจ็ดไง โอ้ผมเข้าใจว่าผมเปิดใบเนี่ยแล้วได้ฟอรัน ซี ซี บวกห้า โอ้โห เชี่ยตกใจเลยครับ หมื่นเดียวฮะเดโก้ฟอรัน ไม่งั้นเนี่ยมีเป็นแสนนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคาฟอรันให้แบบเจ็บใจเล่นละกันคุณผู้ชม ตอนนี้เราได้มา สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ฟอรันบวกห้าเนี่ยเป็นแสนจริงๆนะฮะ โอ้โหเกือบสามแสน ผมเข้าใจว่าใบ ซี ซี บวกห้ามันมาไง แล้วก็ Battle Pass เนี่ย คลิปนี้ผมขออนุญาตเลือกใบที่มันลุ้นหน่อยละกันทุกคนครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไปเปิดมาสามไม่ดี มันล็อกร้อยสิบสี่ สามไม่ดีเลย นะครับ แต่ผมจะเลือกแค่อย่างอย่างที่บอกใบเดียวพอแล้วกันครับ ผมจะเลือกแค่เป็นใบใบนี้ใบเดียวครับ แล้วก็ตัวพรีเมียมเนี่ยผมจะการันตีให้นะ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะฮะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าพ้นร้อยสิบสี่จริงๆ ตัวพรีเมียมอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาชัวร์แล้วกัน อ่ะเผื่อมันบวกแปดมันไม่ออกอะไรเงี้ยมันน่ากลัวทุกคนครับ ใบนี้ครับตัวธรรมดาใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตเลือกมาเป็นใบร้อยนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ จากนั้นครับผมตัวที่มันเป็นพรีเมียมเนี่ยผมจะเอาเป็นการันตี ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วกันเนาะ ตรงนี้แล้วกันอ่ะมานะครับ Battle Pass ครับผมนะสอง Battle Pass อีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ คลิปที่แล้วเราก็เติมทันคูณสองครับ คลิปนี้โปรโมชั่นคูณสองเนี่ยมาวันที่ผมอัดเลย แล้วก็ซีรีส์เนี้ยผมจะพยายามเติมแต่โปรโมชั่นคูณสองแล้วกันนะ เพราะว่าเดือนหนึ่งละเรามีโอกาสเติมประมาณครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเน้นเวลามันมีคูณสองผมจะเติมไว้รอแล้วกัน เพราะว่าไอดีมันทำยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาชัวร์ครับ เอาคุ้มดีกว่าทุกคนเนี่ยแล้วเราก็ต้องเติมให้เกมด้วยใช่ไหมครับ ขอคุ้มคืนแล้วกัน นะฮะอันนี้เป็นการ์ด ซี พี ครับได้มาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นี่ไงผมจำได้เพราะผมเพิ่งเปิดมานะครับแล้วก็เงินตรงนี้ได้ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหม น่าจะใช่แหละถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเพราะผมเพิ่งเปิดมานะครับเพิ่งทำคลิปมาคลิปนี้ต่อจากคลิปที่ผมเปิด Battle Pass เลยนะแล้วก็น่าจะลงหลังตัวคลิป Battle Pass ด้วยนะครับเนี่ยเออเห็นไหมอ่ะไฟแน่นอนครับไฟจากรานาโชนะครับ หลักพันมีหรือเปล่ามาดูกันครับ อาร์เจนตินาใช่ไหมใช่แหละนะครับแล้วก็ปีกซ้ายนะฮะ อาเรฮันโดกรานาโชครับเบอร์สี่สิบเก้าด้วยหลักพันมีไหม ฟึบมาฟานเพอร์ซี่พันห้าครับผม ราฮิมดิอาสอ่ะมีตัวเดียวนะครับโรบินฟานเพอร์ซี่ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Battle Pass ของเรา อ่าใบนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ ไอ้ใบเนี้ยไฟสักใบผม happy นะจริงๆแล้วก็จากที่ผมเปิดมา บี ที บี ออกบ่อยสุด มาดูครับว่าจริงหรือเปล่านี่ครับ บี ที บี มาแล้วแต่ไฟครับ อิตาลี เอส ที ไอ้กองหน้าอิตาลีเหรอ บาโลบวกแปดสามหมื่น เฮ้ย เฮ้ยนี่ดีว่ะ ดีกว่าที่ผมเปิดนะอันนี้บอกเลยครับ ดีกว่าที่ผมเปิดด้วยนะ บาโลเตลลี่ครับสามหมื่นห้าครับ เฮ้ยเอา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  ขออีกขออีกขออีกคุณผู้ชม อี บี เอส โอ้โหไม่ไฟ นิดเดียวนิดเดียวครับวิลเลียมคาวาโยครับ อีกใบครับคุณผู้ชม ขอ บี ที บี อีกก็ได้ไหม <laughs> ถ้าเป็นไฟอะ โอ้เรียบร้อยนะครับเป็นอาเรโอราครับผมนะ สี่ร้อย เอ็ม ครับใบนี้ลุ้น แอล เอ็น นะครับลุ้น แอล เอ็น นะครับ ห้าถึงแปด ใบเนี้ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่ไฟเลยสักใบ ไม่บวกแปดด้วย นะครับ มาครับ ขอบวกแปดสักตัวไป happy เลย บี ที บี เรียบร้อย เซดอฟครับ แปดน่าจะประมาณสัก สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ ไปครับอีกใบหนึ่ง มาไม่มาเอ้ยช้านิดนึงช้านิดนึงมีแวว โอ้โหเรียบร้อยครับ อุนแด นะครับ เก้าพันแปด อีกสองร้อยก็ไม่ให้ไฟให้ลุ้นหน่อยวะ เออ คลิปนี้อุตส่าห์เปิดซะตื่นเต้นเลยนะนั่นแหละครับ เฮ้ยทิมเบอร์ทิมเบอร์แพงนะคุณผู้ชม เอา อ่ะอย่างน้อยมันก็แปดให้เราทุกคน หมื่นสี่พัน ครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกล็อกเหรียญร้อยสิบสี่นะครับเหลือสองใบนี้นะครับผมเอาเป็นลุ้นก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่แล้วผมเปิดมาเป็นใบนี้ก่อนนะใบเนี้ยผมว่าได้ลุ้นอยู่นะมา ร้อยขึ้น นะครับ บวกเจ็ดก็น่าจะ สามสี่หมื่น ผมบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นขอบวกเจ็ดขึ้นไปครับถึงจะไม่บวกแปดก็ตามนะ ขอไฟก่อนครับอันดับแรก เป้งๆให้ผมสักตัวเถอะว่าเกม เอฟ เอ โอเค ใครวะเวอร์ทองเก้นเหรอ เวอร์ทองเก้นบวกเจ็ดใครบอกบวกเจ็ดแพง <laughs> ใครบอกบวกเจ็ดแพงเออผมมาแอบช็อกใบนี้มากครับเพราะว่าที่ผมเปิดอ่ะมันมีไม่ไฟด้วยนะ เปิดได้ตัว เอฟ เอ ครับกองหน้า นะครับแคมารูนมั้ง แปดพัน ผมช็อกเลยครับ ใบการันตีแต่ไม่ไฟเลยโหแม่งน่ากลัวจัดเลยอ่ะ บี ที บี เนี่ย มันมีไม่ไฟไว้ใบเนี้ยผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเลือกเท่าไหร่ครับ คิดจริงดิ นี่สาม part นะ สามารถรวมกันนะฮะคุณผู้ชม สปอตไลท์ อังกฤษ ซี เอ็ม จูดแต่ไม่ให้กาลาเกอร์เชื่อเถอะ ไม่ให้ด้วยครับผมนะให้ดิวส์บิลลี่ฮอลครับ สองหมื่นครับอ่ะดู rate มาหน่อยครับจากหนึ่งร้อยสิบสี่ขยับมาเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า ประมาณนี้ครับวันนี้น่าจะไฟเยอะพอสมควรนะฮะ โอ้ยเหนื่อยว่ะซีรีส์เนี้ยเติมเยอะกว่าเพื่อนเลยนะประมาณนี้ครับแพงสุดได้มาเป็นบาโลเตลลี่เนาะแล้วก็มีดิวส์บิลลี่ฮอลนะโอ้โหเหลือจะเชื่อนะ แพงสุดนี่คือจากใบแบบไม่มีอะไรเลยครับ สามหมื่นห้า เวอร์ทองเก้นเนี่ยถ้าแปดผมว่าแพงนะอ่ะสี่หมื่นนะครับ
A few moments later.
มาครับตัวหลักๆน่าจะขายออกกันแทบหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราขออนุญาตรับตังค์ก่อนแล้วกันเนาะบาโลแล้วก็ดิวบิลลี่ฮอลนะครับอ่าเดี๋ยวผมต้องกดราคาก่อนปะได้มาเพิ่มทั้งหมดนะครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย เอ็ม นะเกือบ หกหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหเจ็ดแค่ได้มาโคตรเยอะเลยครับรับมา เบสเซ็ตตังเราอยู่ที่ สี่แสนนะครับถ้าอย่างเงี้ย นี่ครับ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน เอ็ม นะครับแล้วก็หลักหมื่นเนี่ยยังขายไม่ออกอีก นะครับเบอร์ทองเก้นก็ผมมีทางด้านของมูเนียนะครับ แล้วก็ไอ้พวก หกพัน เนี่ยก็ยังถือว่าขายไม่ออกนะครับคุณผู้ชมครับเบสเซ็ตเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าขายหมดนี้แล้วก็หมดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณ สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น ไม่น่าเกินนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเฮ้ยได้เยอะนะ นะครับวันนี้ถือว่าได้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราเอาตัวที่พอเล่นได้ก่อนไหม ใจผมอยากเล่นลูกากูเว้ยคุณผู้ชมครับกองหน้านะผมคิดว่าลูกากูเนี่ยไต่ได้ยาวๆเลยนะ นะครับในระหว่างที่เราแบบผมจะปั้นเป็นแบบตัวซีซั่นสองก็คือเอาตัวที่เล่นได้มาก่อนแล้วก็ค่อยๆอัพทีละตัวอัพทีละตัวเนี่ยผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเก็บตังค์ซื้ออย่างเดียวผมรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยสนุกผมอะอยากสนุกในระหว่างทางแล้วก็อยากลง rank ไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้ยึด ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ลง rank นะครับขำๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ยใจคืออยากเล่นไงไม่อยากแบบรอมาอัพรอมาอัพรอมาอัพเนี่ยอยากเรียกได้ว่าเห็นการเติบโตของน้องๆด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้แต่ใจก็อยากได้นะลูกากูครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนขายหรือเปล่านะฮะอาจจะต้องตั้งรับทิ้งไว้ยาวๆนะสำหรับลูกากูนะเพราะดูจากกราฟเนี่ยนิ่งมาตั้งแต่วันที่เจ็ด ห้าวันละ ที่ไม่มีการซื้อขายนะครับก็น่าจะยังไม่มีคนขายหรอกทุกคนมันถูกด้วยละมั้งเดี๋ยวละเล่นเชฟไหม อังเดรเชฟเชนโกเล่นเป็น แอล เอ็น ไหมล่ะประมาณแสนหนึ่งเฮ้ยแปดหมื่นแล้วด้วย นะครับเชฟสองเท้านะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับอาจจะไม่ได้เก่งเจ๋งอะไรมากมายนะฮะแต่ก็เป็นตัวที่สองเท้าถ้างั้นเดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนแล้วกันครับตัวที่ผมจะเล่นนะอีกหนึ่งตัวที่ผมนึกออกนะกองหน้าเชลซีมีเอโต้ที่ผมชอบนะครับ เอโต้เอโต้นะครับ ก็ถ้าเล่นเขาคงจะเป็น บี ที บี เพราะว่าผมรู้สึกว่า แอล เอ็น เนี่ยเล่นไม่ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะฮะ รู้สึกว่า บี ที บี เนี่ยเข้ามือมากหมื่นเดียวทุกคนนะแต่ความเก่งอาจจะไม่ไม่ไม่เท่าเชฟหรอก
Okay.
ถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะเสริมทีละตำแหน่งแล้วกันนะผมจะไล่ไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินใน อี พี อื่นแล้วกัน อี พี นี้ขอเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เล่นได้แล้วกันเนาะ จะได้เอาไว้ใช้ไต่แรงสนุกสนุกนะครับ แปดหมื่นหกพัน เฮ้ยผมว่าคุ้มนะ นะครับราคาต่ำพอดีทุกคนครับผมเอาเลยแล้วกันครับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย ใช้ยาวๆนะผมจะใช้ตัวนี้ยาวๆแล้วกัน นะครับน่าจะไม่ใช้หรอกตัวลูกากูนะ อีกใจหนึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยชอบมันนะแต่มันเล่นง่ายแค่นั้นเองนะสำหรับลูกากูครับ แต่สาวกเชลซีไม่ไม่น่ามีใครชอบนะ อ่ะซื้อมาครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโก นะครับถือว่าเสริมกองหน้าโอ้โหมันมีคนซื้อ มัวแต่พูดอ่ะเห็นไหมเสียตังค์ไปประมาณพันหกนะฮะคุณผู้ชมครับ มีคนขายยังยังเนาะ เสียตังค์เพิ่มอีกพันหกครับเพราะว่ามัวแต่พูดนะขอโทษนะไม่เป็นไร อ่ะได้มาก่อนครับหนึ่งตัวฮะสำหรับเชฟเชนโก้นะเหมือนวันนี้เราจะมานั่งจัดทีมยังไงไม่รู้ทุกคนครับแต่ไม่เป็นไรทุกคนครับต่อไปปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเล่นง่าย นะครับผมชอบเป็นโอบาเมยัง ตัวนี้จะเป็นแบบเน้นสายความเร็วซะมากกว่านะครับ ผมชอบโอบาในการเล่นนะไม่ไม่ได้ชอบในชีวิตจริงนะถ้าชอบในชีวิตจริงเนี่ยมันต้องเอเดนอาซานะฮะสำหรับตำแหน่งนี้นะแต่อาซาราคามัน bug นะฮะด้วยความที่มันเป็น limited ไปแล้วอะนะครับมัน bug ซื้อไปไม่คุ้มนะครับเปโดตัวนี้เอานะฮะ มาซื้อเลยครับ สองหมื่น ถึงจะต่ำก็ตามครับ มา ไม่รู้ว่าขายออกหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าเปโดต้องปีนี้ว่ะ ปีอัพคือ the best สำหรับผมเลยนะฮะสำหรับปีอัพนะครับว่ามายัง สามหมื่น ตรงนี้แล้วกันครับ เอาตัวที่ผมสะดวกใช้งานแล้วกันนะฮะเล่นแบบไต่แรงง่ายๆชิวๆสนุกๆนะครับ สามหมื่น โอบาเมยังนะครับโหแพงมากเลยนะ ร้อยสิบสอง สามหมื่น ครับกลางรุกนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นกุลลิต เดี๋ยวผมจะเสริมเป็นกุลลิตแล้วกันนะกุลลิต อาร์ ที เอ็น ก็ได้นะครับน่าจะเก่งมากๆตัวนี้ก็ สามหมื่น เห็นไหมเออให้มันอยู่ในงบ สามหมื่น เนี่ยผมว่ากำลังดี นะครับกุลิต อาร์ ที เอ็น เก่งกว่า แอล เอ็น นะฮะปีนี้เก่งกว่า แอล เอ็น ด้วยนะแพงอยู่นะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับซื้อได้ครับไม่มีปัญหา ซื้อมาโหวันนี้เรามาถลุงกัน เหมือนเรามาจัดทีมเชลซีงบ สามแสน สี่แสน ยังไงไม่รู้นะฮะตอนนี้มาต่อกันที่กลางรับกลางรับผมอยากเล่นตัวลามิเลสนะ ผมมาแอบส่อง stat นิดนึงนู่นครับแต่มันแพงไปหน่อยอะเรามีแค่ สองแสนห้าหมื่น ทุกคน น่าจะเก็บไว้ก่อนนะฮะเร็วโอ้โห stat น่าเล่นมากเร็วมากทุกคนครับ ช็อตขึ้นใจนะฮะโอ้โหหลุดไปแล้วก็ชิปใส่บาร์เซโลนาปะโอ้โหอย่างสวยนะ นะครับยังเป็นช็อตที่แบบยังจำขึ้นใจอยู่ในทุกวันนี้ทุกคนนะสำหรับรามิเรสเดี๋ยวกลางรับผมเล่นเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสละกันนะครับนักเตะที่กำลังอินอยู่นะตอนนี้นะ ค่อนข้างชอบเลยครับสำหรับเอนโซนะฮะ stat จะลดมาหนึ่งแต่ไม่เป็นไรทุกคนครับมาสี่หมื่นโหตัวนี้น่าจะแพงกว่าชาวบ้านอยู่นะสำหรับเอนโซครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมเล่นเป็นบัลลักแล้วกันอันที่จริงผมอยากเล่นเป็นปีแคปนะ เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นปีแคปแล้วผมชอบ stat ไม่ลดด้วยนะมันจะมีแบบในเรื่องของเกมรับที่ค่อนข้างเยอะ นะครับใจก็อยากได้เนี่ยบวกหกประมาณ สองหมื่น นะฮะแต่ไม่เป็นไรเอามาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็กองหลังครับจัดไปจัดมาผมไม่แน่ใจว่า เอฟ พี จะพอหรือเปล่าครับเซนเตอร์เนี่ยตัวที่ผมอยากได้มันไม่มีขายทุกคนครับแต่ผมว่าจะจัดให้มันจบวันนี้ดูดิเกอร์ไหม นะครับตั้งรับดูดิเกอร์เป็นราคาสูงแล้วกันทุกคนครับปีนี้น่าจะเก่งมากๆสำหรับสปอร์ตไลท์เนาะ อ่ะเอาแล้วกันครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ ผมเอามายืนคู่กับที่จริงผมอยากเล่นอาเก้นะคุณผู้ชม นาธานอาเก้เป็นตัวที่ผมชอบมากอ่ะนี่แล้วกันครับปีใหม่เลยครับยี่สิบสาม ยู ซี แอล นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะไม่รู้ว่ามีคนขายหรือเปล่าตั้งรับไปก่อน นะครับระหว่างนี้ครับ ใจผมอยากได้ตัวยี่สิบสอง ยู ซี แอล มากกว่านะเพราะว่าเป็นปีที่แบบเล่นแล้วเข้ามือ ตัวไหนที่แบบผมชินแล้วผมก็อยากจะเล่นตรงนั้นนะครับเนี่ยฮะแต่ผมดูทรงแล้วไม่น่ามีขายครับ น่าจะหายากครับค่อยกลับมาดูด้วยครับเดี๋ยวไปดูทางด้านของแบ็กซ้ายแบ็กขวากันก่อนครับแบ็กซ้ายถ้าเกิดเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องคำนึงถึง เอฟ พี ด้วยนะทุกคนหรือถอยมาเล่นฟานแอนโฮทุกคนครับแต่ต้องเล่นยาวๆนะฮะสำหรับฟานแอนโฮเนี่ยเพราะว่าดูดินะครับคนแบบขายแบบโอ้โหเยอะมากคือซื้อมาขายไม่ออกอะนะครับถ้าเกิดว่าซื้อฟานแอนโฮเนี่ยหนึ่งคือลด เอฟ พี นะครับสองคือใช้ได้แบบยาวๆ เพราะว่าขายไม่ออก นะครับสำหรับฟานแอนโฮนะ แต่ผมว่าซื้อไปก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะครับในระหว่างที่เรายังไม่ได้อัพด้วยความที่ซีรีส์น่าจะทำยาวทุกคนครับ ฟานแอนโฮแล้วกันนะใครขายแต่ว่าโชคดีครับผมดึงให้แล้วกันนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะไปใช้แบบ เก้าหมื่น นะฮะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เงี้ยซื้อเชลิโคผมว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยว M ไม่พอครับคลิปนี้กองกลางใช้ตัวหลักพันหลักหมื่นทุกคนครับรีฟาเมโตเสริมเลยครับ หกหมื่น เอ็ม แต่เป็นตัวที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคาอันนี้แนะนำมากๆทุกคนครับซื้อเลยนะครับ แบ็คขวาผมถือว่าแน่นน่าจะใช้ได้ยาวๆจริงๆนะสำหรับลิฟาเมนโตนะแวะมาดูประตูก่อนครับผมอยากได้ปีเตอร์เช็คนะฮะ ใจผมอยากจะได้เป็นปีเตอร์เช็คนะ เอฟ พี เราเหลือนะทุกคนครับคิดว่าน่าจะเหลือครับกับเมนดี้นะ ปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คกูตัวนี่ก็อันที่จริงก็พอเล่นได้ครับ สามหมื่น ครับหนึ่งร้อยสิบสองเหรอ อืมกูตัวก็ได้นะทุกคนครับ สามหมื่นสองพัน นะ แต่ผมอยากเล่นปีเตอร์เช็คมากกว่าโหแต่ปีเตอร์เช็คแม่งแพงจังอะมาเรียบร้อยครับรับตังค์มาแล้วเรียบร้อยทุกคนครับผมมีอยู่ ห้าหมื่นสามร้อย นะ อย่าบอกนะว่าหมดเลย ใช่ไหมโอ้โหชัดเลยครับเบ็ดเสร็จตังค์ผมเหลือห้าล้าน บี พี คุณผู้ชมครับห้าล้านแบบห้าล้านด้วยนะ ซื้อเลย เรียบร้อยดูนะครับผมนะสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับของฟูลเชลซีครับหมดนี่ครับน่าจะอยู่ในงบทั้งหมด สี่แสน กว่า M นะครับวันนี้ สี่แสน M ที่เราดองมาสองคลิป ใช้หมดเลยนะครับโหแล้วคลิปนี้เชื่อไหมทุกคนครับนะตอนนี้ผมอัดมาชั่วโมงหนึ่ง ยาวๆครับคลิปนี้ครับไปนั่งตัดกันน่าจะมีเกือบยี่สิบนาทีนะคลิปนี้เหลือจะยี่สิบนาทียังไงก็ นานหน่อยขออภัยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปยาวๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ รับมาเลยทุกคนครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับผมฟูลเชลซีครับ สี่แสนสามหมื่นสามพัน เอ็ม ครับ โอ้แล้วเสริมแบบโหดมากทุกคน นี่เลยครับเชฟเชนโก้สองเท้าตึงๆ นะครับอ่าที่เหลือผมว่าพอเล่นได้ถูกถ่ายไปได้นะฮะ
A few moments later.
เบ็ดเสร็จตอนนี้ก็ผมนะครบทีมเรียบร้อยด้วยนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับ สี่แสนสี่หมื่น เอ็ม นะสำหรับมูลค่าตัวจริงทั้งหมดนะครับตอนแรกใจว่าจะดองนะแล้วก็มาซื้อทางด้านของเปโดทีเดียวครับปรากฏว่าไม่ได้ดองแล้วทุกคนครับ โอ้โหซัดซะเต็มเหนียวแต่ผมคิดว่าลงแรงได้ชิวๆแล้วสำหรับ สี่แสนเนี่ย Challenger ผมว่าชิลนะครับเผลอๆในมากกว่านั้นแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ผมจะมีเวลาว่างเล่นตอนไหนเพราะว่าอัดคลิปเสร็จ ต้องเดินทางแล้วทุกคนครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับฟูลเชลซีครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะผมกราบขออภัยแต่ถ้าเกิดว่าชอบก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับชอบคลิปสั้นแบบสิบนาทีครับสิบห้านาทีหรือว่ายี่สิบนาทีก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะบางคนบอกว่าอยากเห็นยาวๆกินข้าวไปดูเพลินๆอะไรเงี้ยแต่บางคนก็อยากให้มันกระทัดรัดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะผมรู้สึกว่าเฮ้ยสิบนาทีก็โอเคแล้วส่วนมากในช่องเราเนี่ยก็จะมีแต่สิบนาทีนอกจากว่าจะเป็นคอนเทนต์ยาวเหมือนวันเนี้ยผมคิดว่ามียี่สิบนาทีแน่นอนนะถ้าเกิดว่าตัดลงเป็นเสร็จนะฮะก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันครับผมนะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมละอ่ะรับตังค์เสร็จนะครับมีเงินอยู่ประมาณเกือบสองร้อยล้าน <laughs> เก็บกันใหม่ด้วยครับผมนะลากันไปด้วยทีมนี้นะครับผมนะฟูลเชลซีครับงบ สี่แสน เอ็ม ตรงนี้สุดยอดพร้อมลุยแน่นอนนะสำหรับทีมนี้ครับชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามวิชแนล NagsTV ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนครับสวัสดีครับ